มันจะให้เลี้ยวไปยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Tree Channel เรามาที่
ก็ว่าอยู่
สวนแถวบ้าน บ้านนี้บ้านอะไรนะพี่ บ้าน
บ้านยุงทอง
บ้านยุงทองเนาะนี่เจ้าของสวน สวนชื่อสวนอะไรคะคุณพี่
สวนมะนาวบ้านยาดาครับ
สวนมะนาววัดยาดาเนาะวันนี้คุณวิทูลจะมาขโมยไม้ไผ่ ขโมยไม้ไผ่ประมาณยี่สิบลำ เอาไปให้อันธพาล อันธพาลที่ไหนวิทูลอะ
ขั้วอยู่เนาะ
เอาไปให้อันธพาลที่สวนนอกเนาะ
อันนี้ใช่หมดแล้วพี่หมด
เอาไปทำน่าจะทำคอกควายนะคะ
ยาวไปนู่นเลย
ขอไผ่พี่เยอะตัวนี้
ไผ่อะไรพี่จอย
มีอ่าอันนี้ไม้สร้างไผ่แล้วก็มีไผ่เลี้ยงริมรั้วอะไรเป็นไผ่เลี้ยงหมดเลย
เออ เออ เธอเอาลำเล็กๆเหรอ เธอไม่ได้เอาลำใหญ่ๆเหรอโลด
ใหญ่เนี่ย
ฮะ
ใหญ่เนี่ยแล้ว
อ๋อใหญ่แน่เลยอะใหญ่ก็ของพี่จอยก็แค่นี้เองนี่เนาะ
ไม่มันจะมีตรงที่นี่
ฮะ เอาไม่ใช่อย่างนี้ก็ใหญ่ของโลดแล้วเหรอนะพี่จอยนะ
ก็ไม่ไม่รู้ว่าต้องการไซส์ขนาดไหน เขามาเอาไปแล้วห้าสิบลำไปเลยมันก็เลยนะมันเลยหล่นลงเลยตอนแรกกอแน่นๆปั๊บเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยไปเนี่ย
เออ อ๋อ
นี่เก๋มากก็ดีเลย
เออ
เออ
แต่มันโค้ง
เออปลายมันงอหน่อย
อันนี้เธอเอาไปทำรางอาหารเหรอโลดหรือเอาไปล้อมเฉยๆล้อมเหรอ อืม
เนี่ยซากที่เขามาตัดมาตัดกันเนี่ย
สร้างไฟ หรือจะหาตรงๆสักสองหลังไปทำบันไดก็
ไผ่ด้ามขวานไม่ดีเหรอ มีไหม ไปทำบันไดเนี่ย
เป็นไงพี่ไผ่ด้านขวา
ก็คือไผ่ตันอะเหมือนมันไผ่
อ๋อ
ไม่ตันดอก
ตันหรือเปล่า เอาเหรอไม่ตัน
ไม่ดีกว่า
เอาเหรอ อ๋อ โอเคกำลังเล็งหาอยู่ ว่าจะเอา
ถ้าเอาไผ่
ตัดเอายังไงเนาะนี่
เอาไผ่เลี้ยงได้ไหมล่ะไผ่เลี้ยงก็ตรง
เอาไม่ไม่เหมือนกันเหรอพี่
ไม่ไม่เหมือน
สองกอนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้อันนี้เป็นไผ่กินหน่อ
อ้าว แล้ว
ได้อยู่ที่ถ้าเรามันใหญ่
แล้วอันนี้ล่ะ
อ่าอันนี้อ่าจริงๆใช้ประโยชน์จากไม้
เอาไม่กินหน่อเหรอ
หน่อก็กินได้พี่แต่ว่าอันนี้ใช้ประโยชน์จากไม้
อ๋อ
พี่เลี้ยงอะไร
อ๋อ
เมื่อก่อนเลี้ยงปลาดุก
เออเราก็เพิ่งถามเมื่อกี้เนี่ยพี่จอยว่าเลี้ยงปลาดุก
อ๋อพี่ร้อนอย่างนี้ให้กันเลิกเจ้าของเขามาเอาบอก
เออ
กันได้ไหมล่ะ
ไม่เหลือ
คนก็ปีนเข้าได้เนาะ
ถ้าวันที่จับขโมยก็นั่นแหละมันเอาปลาดุกไปต้มพร้อมเลยเอามะนาวในสวนเสร็จเอาปลาดุกไปต้มพร้อมเลย
<laughs>
ไปจับได้ที่บ้านพร้อมเลย
เอาเขาไม่ตักใส่ถ้วยให้พี่ชิมด้วยเลยเหรอ
ถามมื้อเช้ากินข้าวยังบอกกินแล้วกินอะไรกินต้มปลาปลาอะไรก็มาจากบ่อที่นี่แหละ
<laughs> พร้อมเลยไง อุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
ไก่ครับ
อ๋อ
ไก่ข้างข้าง
นี่บุกป่าฝ่าดงเข้ามาหาไม้ไผ่กัน ดีนะเนี่ยหนูเอาโยนรองเท้าบูทขึ้นรถมาด้วย
อันนี้ สวนป่าไม่เน้นสวนไม่ไม่เน้นพืชผล
เอ่อทำปลูกป่าใช่ไหม
ปลูกป่า ตรงมาได้ได้ลำได้ได้เลย ตรง
มันอ่อนมันต้องไผ่ประมาณปีสองปีป่ะโรดที่เธอต้องใช้อ่ะ
ไผ่ปีเดียว
ไผ่หนึ่งปีขึ้นไป
อันนั้นไผ่ปีนี้อ่ะ ไผ่เพิ่งขึ้นนะ
มันต้องเอาลำอยู่ข้างในในลำนี้น่าจะได้ป่ะโรดนี่ วิทูลวิทูลลำเนี้ยใหญ่ดีโรด แบบเพิ่งขึ้นเหมือนกันเหรอนี่นี่นี่
มันงอมันทับกันจนงอ
นี่มันพุ่งขึ้นไปอยู่นู่นเลยอ่ะ
ไม่งั้นมันก็อยู่ข้างในแล้วไอ้ตรงๆอะไรจะอยู่ข้างใน
มันตรงดีอยู่นะ
ไผ่ใหม่ไง ถ้ามันยกให้ ไผ่ที่ยก ไม่ใช่ยี่สิบสามสิบ
เนี่ยแนวรั้วไปตลอดเนี่ยเป็นไผ่หมด
ฮะ แนวรั้ว โอ้พี่ปลูกไผ่เป็นแนวรั้วพี่เหรอ
นั่นไผ่พี่มีกี่กอ
เนี่ยใช่ อ่าตั้งไผ่มีข้างหน้ามีนี่แล้วก็จะมีบ้านนู้นอีกหลังหนึ่ง อยู่แปลง แต่ว่าแปลงนู้นก็
อ๋อ
วายต้น
พอๆกัน
ใช่ไหม
อะไร
เนี่ยหวายหรือ
วาย
หวายเอาถ้าเราหวายไปกินเดี๋ยวไปเอาบ้านนู้น
ต้องถามหาคนทำก่อน
เอาลิ้นฟ้าไปกินเมื่อไหร่นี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 ่
<laughs> พี่คิดว่าบ้านหนูไม่มีเหรอหมักลิ้นฟ้านี่
เออ โน่นนะอยู่ในดงนะเต็มเลยนะ
<laughs> หมักลิ้นฟ้าเหรอ
อ่าผมจะเก็บไปขายไม่เวลามาเก็บเลย
อย่าว่าแต่พี่อยู่ในป่าเลยของหนูขนาดอยู่ข้างห้องน้ำอยู่ในโกดังหนูก็ยังไม่ได้ไปเก็บเอาเลย
เอาไปย่างไปกินนะทำลาบ
มีแต่คนลาวเอา บอกเขาเอาไปเลยเราไม่ได้กินเราบอก
แล้วเขาเอาหรือเปล่าล่ะ
กินจนเบิด
รถขนส่งลาวเหรอ อ๋อ เธอก็อุปกรณ์มาน้อยเนาะเอามีดมาน้อยเนาะแต่ที่เอามาหลายๆอันให้พี่จอยได้ช่วยด้วย
ไม่มีผมมีมา
เหรอ
แต่ว่ามีดผมมันไม่ค่อย
แต่หนูลืมเอายากันยุงมา
มีดผมมันไม่ค่อยคมมันกลัวเมีย ไม่รับ
<laughs> เธอจะเอาลำไหนอะรถ ฮะ เงียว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 หาหน่อไม้กันดีกว่า ไม่มีเนาะฤดูนี้เนาะ ฮะ
เบิดแล้วเนาะวนเบิดเลยเบิด
โอ้เอ้ยทำไมเลื่อยเธอคมดีจังเลยอ่ะ เออโอเคเนี่ยเธอเพิ่งซื้อมาใหม่เหรอ ฮะ
เนี่ย
ว้าว เออเว้ย ไว้เราต้องออกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมันจะล้มใส่เรา เนี่ย
เนี่ยต้นกระท้อนเนี่ยปลูกนานแล้วหลายปีแล้วเนี่ย ยัง
ออกออกลูกไหม
ไม่มีลูกครับไม่มีลูกก็ทีมันอยู่ในร่มไง
อ้าวเหรอ
มันแม่มันเป็นมันอยู่ในร่มไงพวกนี้บังหมด
เออ
ลูกไม่ออก
ที่
ข้างๆมันฮะ
ที่นี่สวนป่าใช่ป่ะ
เออผมก็ปลูกป่า
เออ จำได้แต่ว่านโยบายพี่แล้วไม่
พี่เอาเชื้อเห็ดมาลงเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเนาะ
ลงไหนอ่ะ
รดน้ำราดไปทั่วเลยนี่แหละเพราะมันร่มอยู่แล้วไงเห็ดมันชอบอยู่แล้วไง
โอ้ผมก็ไม่ได้หาอีกอ่ะมีเพื่อนมาหาให้อีก
ทำบุญไง
มาทำบุญไม่ว่าพี่แม่งมาเนี่ยมันเก็บของผมเรียบหมด
<laughs>
เอาทุกอย่าง
เขาเรียกว่าที่มาจากขายนะ
หน่อมุเออพวกไม้พวกนี้
อะไร
ไม้พวกนี้
ไม้ยืนต้นเหรอพี่
ใช่พวกประดู่นะ
อ๋อ โอ้ยมันลำเล็กเกิน
เห็นยาเทียนเปลี่ยนขาย
ใหญ่ๆก็ตัดไปหมดแล้ว
มันมันเป็นแต่แขนงแล้วมันกิ่งเล็ก
เออ
อย่างอันนี้ต้นอะไรเหรอโรต้นอะไรนี่
มาดู
เออต้นนี้คืออยู่นี่พี่ต้นเนี้ยคือ
ประดู่ มันมีประดู่บ้านประดู่
มันแดงประตูแดงประตูล่าง
เออ
ประดู่ลายไม่ใช่หรอกแถวนี้
ประตูแดงประตูเหลือง
มันเป็นประดู่ปลูกอ่ะ
อ๋อ เคยได้ยินแต่สักป่าปลูกเนาะ เพิ่งเคยได้ยินประดู่ป่าปลูกนี่แหละ
เพราะว่าแต่ก่อนเขาช่วงก่อนเขามารณรงค์ไง
อืม
คนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะเรียงเป็นแถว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 หมดเลยในสวน
อ๋อ แล้วหายไปไหนหมดขายทิ้งหมดละ
ตัดเลยพี่เพราะว่าขนาดถ้าไม่ตัดนี่เป็นป่าดงดิบเลยอเมซอนเลย
ป่า อ๋อ จริงๆเราน่าจะไปทำอะไรเหรอ
จริงๆอ่ะพื้นดินแถวเนี้ย
ขึ้นธนาคาร
อ่าดินแถวเนี้ยเหมาะกับการปฏิสารมากกว่า
อ้าวเหรอ
ไม่เหมาะกับการปลูก
อืม
ดินไม่ดีพี่ ดินมัน
อ๋อ มัน
พี่รู้ไหม พี่จะบอก
ฮะ อะไร
ไผ่พี่มันเยอะ
ใช่ไหม
พี่อยากปลูกของสวยดิพี่ล้มไผ่หมดเลยรากไผ่เป็นปุ๋ยอย่างดีคันนี้ พี่มีไผ่เนี่ยปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
ไม่ผมว่าโซนเนี้ยผมไม่ได้ปลูกแล้วครับผมปลูกผมจะปลูกโซนนั้นโซนนี้ผมกะไว้ทำให้พวกมาแคมปิ้งกันอะไรอย่างนี้ไง
ใช่คือป่าไผ่พี่นี่ต้องห่างจากมันสัก
อืม
หกเจ็ดเมตรถึงจะปลูกของได้
อืม
เพราะว่ารากมัน ไกล
ใจใจคิดว่าตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยที่ทำนี่คือเดี๋ยวขายทำให้แปลนทำอะไรเงี้ยก็จะได้ เอาเป็นไว้แคมปิ้งให้เพื่อนเพื่อนมานั่งก่อกองไฟเล่นอะไรเงี้ย
อ้าวนึกว่าตุงบ่อปลา นึกว่าแปลงบ่อปลา
บ่อปลาที่มันน้อยพี่มันที่มันเป็นที่บ่อแล้วคันบ่อมันกว้างประมาณสามเมตรสี่เมตรเอง
เหรอ เออโอ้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 
ได้
ต้องตัดหลายๆท่อนแล้วก็ดึงลงมาพร้อมๆกันไหม หรือยิ่งจะเกี่ยวไปกันใหญ่เหรอไหว เออ เหรอเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
มะพร้าวผมปลูกไว้แม่งไม่รอดสักต้น ต้นนี้ก็เตรียมตัวกันจะไปแล้ว
มันเย็นล่ม
น้ำด้วยมั้งช่วงนี้ไม่ได้มันขาดน้ำด้วยเปล่า
ใช่ ไม่ปลูกตอนหน้าฝนเลยพี่
อ้าวเหรอ
แต่ดินแถวเนี้ยผมบอกว่ามันมันปวกพื้นใต้เนี่ยปวกให้เลยนะพี่
อืม
เออของชอบ
อ่ะ รอเห็ดปวกถ้างั้น ตัดตรงไหนรอด เอายาวขนาดไหนเนี่ย ต้องทำอย่างนี้ยี่สิบลำเหรอ อันนี้ลำ ลำลำคนละตระกูลกับที่เธอไปเอาอยู่บ้านเด่นใช่ป่ะ อยู่บ้านไร่ตะลงอ่ะ
ไม่สั่งไผ่
ฮะ
ไม่สั่งไผ่ดีกว่า
อ้าวเหรอ
ดามขวานมันเหนียวกว่าดาม
อืม
แบบนี้ไม่ค่อยตัด
อะไร เธอไม่ตัดความยาวไว้ก่อนเหรอว่าเธอจะเอายาวประมาณไหนอ่ะ
มันถูกกระเทือนนะ
ฮะ อุ้ย มด
อ่ามีกลัวแล้ว
ทำไมมีแต่มดเต็มหลังเธอเลย
เลย ไม่กลัวไป
พี่จอยมีมดไหมพี่หลังพี่เนี่ยดูดูให้
ไม่หรอกพี่
ฮะ
ไม่หรอก
เหรอ โรดจะเอายาวได้ขนาดไหนพี่รถกระบะหนูจะขนได้ยาวมากอยู่บ่
ได้ถ้าเทินขึ้นมาปลายไปหน้ายาวๆ
ได้ผมไม่ได้ใช้ไงบางทีเดี๋ยวก็ตัดเอา
เหรอ เออเดี๋ยวให้โรดตัดเอาเท่าที่ได้ใช้ก็พอพี่
ได้ได้ได้
เพราะว่ามันสองท่อนก็ไม่ถึงเลย มันกระเทิน
อืม
มา
ก็แก่ๆ
มาค่ำแต่มันจะได้ครบไปเลยยี่สิบลำ
ได้เอาเท่าที่ได้ไปเอาคอกไว้ก่อน
ตอนนั้นในทีมงานมากันสี่คนเขาตัดแป้งมีดโอ้แต่ละคนแม่งมีดคมที่ผาย
เหรอ
เออมีดคมกันมากอะ
เอ้ยพี่จอยถ้าสมมติหาทีมงานพี่ช่วยหนูยกคอกหมาได้ไหมพรุ่งนี้ นี่อุบัติเหตุระหว่างตัดไผ่ ทำท่อแตก กำลังหาวิธีซ่อมมันอยู่นะคะ ดีนะเนี่ยเจ้าของสวนทำแตกเอง <laughs> ว่างจัดคุณวิทูลแซว นู่น ทางนู้นก็ยังมืดค่ำแล้วก็ยังมางุมมางัวกับกอไผ่อยู่ โอ้จนมองไม่เห็น เธอดึงออกมานอกรั้วสิรอดเราจะได้สางออกข้างนอกให้เธอ ขี้ออกมาข้างนอกเลยได้ไหม
ดีตอนแรก
ฮะ
ดีจอตอนแรกดีจอยดีตอนแรก
<laughs> ไหนเอือ แล้วก็ดึงไปอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ พอแล้วทำยังไง อะไรพี่จอย
มันหลุด
อ๋อ โอเค แล้วเราก็ยกข้ามมาอย่างนี้เนาะ โอ้ เกือบชนเสาไฟพี่อีก อ่ะแอบก่อนแอบข้างทาง เดี๋ยวเขาจะบอกว่ามาเฟียเกินไป ตัดมืดๆค่ำๆแล้วยังมาเจอท่อแตกอีก ตัดได้ไหมพี่ หรือว่าพี่เสียสละน้ำในแท้งแล้วก็ปิดเบรกเกอร์จบง่าย น้ำหมดเมื่อไหร่ค่อยมาซ่อมดีๆเลย เพราะพี่ซ่อมตอนนี้มันกระเทินมากนะหนูว่า
งั้นพี่พี่รอด เดี๋ยวผมรบกวนพี่สับเบรกเกอร์ข้างในให้หน่อยมือผมเปียก
สับเบรกเกอร์ข้างในพี่โรดแล้วเบรกเกอร์พี่อยู่ไหนอะ
นั่นแหละข้างในในคอกเลย
ไหนในคอกคอกล็อกไหมพี่
ไม่ล็อกครับ
อ๋อ มันเข้าทางไหนเหรอโอ้นี่ไงนี่ไงทางเข้า ฮะ ตัดไผ่ จะตัดได้อีกกี่ลำเนาะ นี่ครับผลงาน ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดลำแล้ว
มาลาคนก็จะไม่เอาเนี่ย
<laughs> มาลัก
คนได้จะไม่เห็น
มาลักเพื่อนแล้วให้เจ้าของสวนเพื่อนมาเฝ้าเอา ปิดวาล์วให้หมดแล้วนะพี่เอ้ยปิดเบเกอร์แล้วจ้ะ เอ๊ะหนูเอามีดที่ไปทิ้งไว้ไหนเนาะหนูไปสางกิ่งไอ้นั่นก่อน
แต่น้ำ
ไปมืดค่ำไม่เห็นซ้ำ กำลังจะขนกันแล้วครับได้ไผ่ประมาณ กี่ลำนะโรด สิบลำเหรอ นี่โอ้ยมืด ไม่น่าจะได้หรอก นี่ กำลังเทสนะคะว่า
ไม่ไม่เอาโคนไปข้างหน้าพี่
ฮะ เอาโคนไปข้างหน้า
ไม่ใช่หางมาข้างหน้าเลย มันคลำ
อ้าวเหรอ
มันไม่ใช่แนวไงมันยาวเกินใช่ไหม เพราะไม้เราไม่ได้ตรงไงไม้มันแข็งไง
อ่ะลองดู
หางก็จะลากดินไง
มันจะเห็นไหมเนี่ย
ปลายก็จะกดหน้าครับ ไม้มันแข็งไง
อ่ะลองดันขึ้น
นี่ตัดแค่นี้เลยแค่ลำนี้ น่าจะห้าเมตร ได้อีก
ได้อีก
ได้ไหม
ได้อีกหน่อย
ไม่เวลามันกระพือมันจะตีหน้ารถ
เป็นอย่างนี้
โอเคไหม
ได้เยอะ จะหาไงก็ต้อง
ตัวนี้ตัวนี้ยาว
เดี๋ยวค่อยตัดบอก
ตัดไงตัดเสียบพี่ดังเอา
ฮะ อะไรนะ
ตัดเสียบพี่ดังเสียบตรงนี้ก็ได้ มัดแล้วตัดก็ได้
อ๋อมัดแล้วค่อยตัดโอเคไป
หามีเรื่องแค่นี้
อันนี้ลำนี้ยาว
ขนขึ้นเลยเดี๋ยวมืดเราไปถ่ายที่อื่นดีกว่า อ่ะ
เออหนูเอาหัวไฟมาแม่
มาถึงจุดหมายปลายทาง มองเห็นไหม
เนี่ยกล้องตรง ไปเด้อน้ำมันผมที่ไหนมันเกิดตา
ว้าว
นี่ฝาตรงไว้
อ้าวนี่ก็สวัสดีค่ะ ก็ล้อมไว้แล้วนี่ ฮะ นี่นะคะ เราจะเอามาให้อันธพาลของเรา เนาะไผ่เอาทางเข้าอยู่ไหนปูเป้ทางนู้นเหรอ อ๋อ ว้าว ปูเป้ขี่หลังมันได้หรือยัง
เอ้ยข้างใน
นี่
ก็ได้อยู่
โอ้เชื่องนะนี่
แล้วแต่อารมณ์
เหรอ โอ้เขาเห็นละเขาเห็นแล้วไม่เขาไม่คุ้นแล้วเขาไปละ นี่อันธพาลประจำสวน
ฮะ ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ก็สิ
ต้อยติ่งตัวนี้
เป็นอ่า กระจอน
ใช่เหรอ
กระจอน
ตัวไหนกระจ้อน ตัวนี้อะไรนะลืมแล้ว อะไรคะ
ลินลิน
ดู เออ ชื่อหลินเนาะ แม่หลินเนาะ อันนั้นใบบัวกับอะไรคะ
กับไอโก้
อ๋อไอโก้ไหนไหนโก้ตัวไหน
ตัวนั้นค่ะ
ไหน
ตัวก็เกือบจะเท่าอ่า
อ๋อ ตัวนู้นเนาะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มาเริ่มแล้วนี่ใบบัวของ ปูเป้นี่อ่าแม่ใบบัวนี่
มาวันแรกรู้
ใกล้คลอดหรือยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ มาแรกๆหนูกลัวเหรอ
ใช่
ทำไมกลัวล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาจะขวิดเราเหรอ
ใช่
ดูสิ ดูสิเขาจ้องเรา มานี่ไหม
พอพี่คนใหญ่หนูมาก็ ทีนี้หนูลองเดินเข้าไปมันก็วิ่งหนีหนู
เหรอ อืมมีอันธพาลประจำสวนเรา เขาไม่ได้เล่นตมก่อนเขาเข้าคอกเหรอทำไมตัวเขาแห้ง
ก็ ช่วงนี้พ่อไม่ค่อยได้เล่นค่ะส่วนมากจะพา
เหรอคะ
ไปกินน้ำแล้วก็เข้าร่ม
อ๋อ โอเค นี่นะคะ ไผ่ไผ่ที่ตัดมาวันนี้เนาะ ก็สำหรับมาทำคอกควายกัน อันนี้ไว้จุดไฟเผาให้ไล่ยุงใช่ไหม
มันถ้าเกิด ถ้าเกิดอากาศหนาวก็จะเปิด
อืม หมดแล้วเหรอโรด จะทำรางวัวตรงไหนอะรางหญ้าตรงไหนอะ
แล้วเนี่ยเต็มเลย
อ๋อทำยาวตรงนี้หมดเลยเหรอ
มันจะมาตามมาตีมาเม็ดหนึ่ง เราต่างเลยไหม
สามตั้งเฮ็ดน้ำใหญ่ก่อน
ขาดมั้ย
พวกจังหวะพวกตัด
โอ้ก็คือถ้าเธอถ้าเธอทำมาเธอก็ทำแค่รางรางข้าวเฉยๆนี่เพราะที่เหลือก็พอดีหมดแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
ข้าวอีกข้าวมี
เอาทำไมต้องทำอ่ะ
ไอตีอ่ะ
ฮะ
ทำ
อ้าวเหรอ
พูดถึงพูดถึงว่าผมว่าสนิทกับพ่อแล้ว
ถ้าไผ่ถ้าไม้มันเหลือเนอะถ้าไม่เหลือก็ก็ไม่ต้องทำ
ไม่เสียวง่ายเลย
นี่ ปูเป้ว่ามัน มันไม่คุ้นคนนั่นน่ะแต่อีโก้เธอนี่อีโก้มันคุ้นหรือยังอ่ะสอน
โอนบ่คุณผม
เหรอ
มันย่าน
อ๋อ
ผมจับมันที่ไหนมันมีแต่เจ็บมันเลยบ่สนใจ
ครับ
แล้วซองซองฉีดยาพวกเธอไม่ได้ทำไว้ใช่ไหม
บ่
มาเลย
อืม
มันก็มันนอนจุกมันจะดีแล้ว
โอ้มีแมลงแมลงใช่ไหมเนี่ยบินผ่านหน้ากล้อง
ไม่ลงตลาดเข้าไปอีกหนึ่ง
โอ้ไปเที่ยวดมกระดาษเขามึงให้เขาสิไปดมนี่นั่นยังไงกับซินี่กับซิ
มันเป็นของ
เขากลัวคนเหรอ
มันมันมัน
โอ้ยห่า
มันสัญชาตญาณมัน
อืม
นี่มันมันนี่บ้างมันนี่บ้าง
เอ๊ะเปียเนี่ยมันน่าไม่ได้สอนนะ
นะ
เข้าไอ้ตองขอมันคืนเข่งบ่ เปลี่ยนสีใหม่มันเนี่ย
ขออีกหน่อยอีจอนหน่อย
เออ
แล้วนี่ก็เลย
ตัวหนึ่งคือมหัดขอ
อืมแล้วมันรัดไปใช่ไหมตัวนั้น
ก็กระดิ่งนะครับ
กระดิ่งมันมีกระดิ่งครับพนันตา
ได้หนึ่งมันตึงเนี่ย
ผมจะแก้
ก็อยู่ในที่ทำแล้วใส่จริง
มาต้อยนะ เมื่อคืนเมื่อนี้นอนเมื่อนี้นอนทั้งหลังได้มั้ย
นอนบนหลังหมายถึงเราไปนอนบนหลังเขาเลยเหรอ
เนี่ย ผมนอนหง่อมข้าไป
เออ หนูต้อยติ่ง นี่นะคะ
ที่จำเลยนะ
<laughs>
ที่จะตอบเลยอย่างทำเลยอีห่าเลย
แสงนี่แหละนี่
มันเป็นลูก เจ็ดอุดรอุเทศตัวนี้เดียว ตัวตายกู ไอ้พอได้สิ
แล้วตัวนี้จะคลอดเมื่อไหร่เนี่ยใบบัวคุณเนี่ย
มาเบื้องหลังจริง
นะสอน
มามันอยู่น้ำเขาสามเดือนแล้วมันบอก
โอ้เพิ่งสามเหรอตอนมาเขาบอกว่าเขาท้องมาห้าเนาะ
ครับมามาหลังหลังไอ้ต้อยออก
อ๋อ
เดือนนึง
แสดงว่าประมาณหลังปีใหม่จริงๆว้ายตกใจหมด
เก้าเดือนสิบเอ็ดเดือน
คุณคะคุณมาทำอะไรใกล้ๆดิฉันดิฉันก็กลัวนะเนี่ย หายใจฟึดฟัดฟึดฟัดกันใหญ่เลย อืม
เรียกมาเกลือมานะ เกลือเบอร์หนึ่งบอก
เบิ้ลแล้วเบิ้ลกระโดดเบิ้ลเป็นน้ำฝน
แม่มันกัดมือตัวเอง
กัดกัด
เย็บเปื่อย
เหรอ
เดี๋ยวผม
อันนี้ว่ามันสิขึ้นเงียบแล้วมันนี่ บางเมื่อบางมือก่อนที่ผมถ่ายรูปไปนะเงียนวนยังคักเลยถึงมาโก้ไปดม แล้วก็เงียบมามื่อนี้เงียบจางๆแล้ว
อยู่แน่นอนครับ
มันอ่อน เลยว่าโอ้ย
อืมค่ะโอเค
บริฉีดยามันมัน
อืม
กินยาได้เนี่ยเนี่ย
ควายน้อยของเราฝูงควายน้อยของเรา
เจ็บไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
ด้วย น้องที่พ่อตากันสามเดือนสี่เดือน
มักจะได้หยาในหยาปลูกไป
ต้นตีนนอกทางตีนเดียว
อืม
พอตีนใหญ่ขนาด
เออ
อันนี้ด้วย
ของจริงจำกัด
จริง อันนี้ ก็เขาใหญ่อยู่
ใครคือพ่อ
ภาพ ภาพอยู่หวังบัวหรือ
อ๋อ
เขาดินเด้
เขาดินบ่
แม่น
เป็นผสมประจำ ลูกเขาดินมันบ่
แม่น
ภาพได้เป็นทายอยู่ดอน ตอนห้ากติ
อืม
ได้
ไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ มา ตัดไผ่เนาะตัดไผ่มาส่งให้อันธพาลเรามาทำคอกอันธพาลเรานะคะ
ตาแล้ว
นี่คอกใหม่เนาะเพิ่งทำเพิ่งทำเสร็จนะคะ คอกใหม่ใหญ่กว่าเดิมโอเค
แต่นอก
bye bye สวัสดีค่ะ bye bye เร็ว bye bye เร็วหนุ่มโก้ bye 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 ยังไงอืมอืมเออเออเออ